An enemy has been slain.
มึงทำอะไรเพื่อนกู หยุด เดี๋ยวนี้
An ally has been slain.
มันเอาสแกนมาเริ่มให้ปากวอลลัน มาดูคุณแมนซี่สวัสดีครับ จริง ขึ้นเป็น วอเตอร์เบลแล้วก็ยิงยิงวอเตอร์เบลใส่มันถอดก่อไอ้เหี้ย บอกเลยว่าสูตรจัด เดี๋ยวรถถังรถถังมันมันมารถถังสองเวฟเหรอ ผมไม่สังเกตรถถังมาสองเวฟป่ะ
First blood.
อ่าถ้ามุดเราจะไม่ใช้แล้ว ถ้ามุดแบบเราแค่แบบจะเก็บอันใหม่อะครับเราแค่แบบวิ่งวิ่งเข้าไปทับได้เลยนะ แบบพยายามวิ่งเข้าไปทับอะครับมันจะเก็บได้นะ แบบว่าเก็บอีกไนมาแล้วมีแฟลชอยากเก็บแฟลชอ่ากดคลิกคลิกทับที่พื้นนะครับ คลิกคลิกคลิกทับที่แฟลชไปเลยอะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาดาวอีกอันหนึ่งกัน
Ally has been slain.
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
An ally has been slain. You have slain an enemy. Killing spree.
ต้องสองคิวคุ้มอยู่มั้ง ผมหาแบบจังหวะเดี๋ยวผม ไอ้หานั่นให้ดู เดี๋ยวเก็บเก็บแฟลชไปเลย แชท YouTube มีไหมสวัสดีคุณไฟซี่สวัสดีครับ รถถังมาไปเดี๋ยวบ้านติด ผมไม่เข้าใจการที่มันทำกันอย่างนั้น
Ally has been slain. Ally has been slain.
ก็ผมกลับบ้านอะมันมันก็ไปเปิด
Rampage.
ไอ้เมื่อกี้คือแบบผมยังหงุดหงิดเลยถ้าผมมาเล่น zoe เนี่ยผมยังเซ็งเลยนะที่ตรงเนี้ยเพราะผมก็มันที่มันทำตรงนี้ได้เพราะผมเล่น zoe แหละไม่งั้นมันไม่น่าตายมันชอบไปเปิดแบบเปิด object มั่วๆเล่นเจอมอซาฮาเล่นยากตรงที่เรียกว่าไงนะมันไปเจอมันไปโดนนั่นนะครับ
Unstoppable. An enemy has been slain.
ชอบไปเปิดจังหวะมั่ว
Dominating.
ไอ้เหี้ย warp มาแม่งกว่าจะ warp มาถึงแล้วเสียงคนอื่นเท่ากันคืออะไรคนตีแล้วเสียงเว็บคอมเว็บแคมไปตรงกันไม่ผมใช้หูฟังนะปึ๊บปกติยังไม่อะไม่น่าปกติเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันพิวเกินว่ะเนี่ยพิวงี้ใครเล่นด้วยปกติเป็นไงมันไม่ได้มันไม่ได้เห็นแค่หัวป่ะปกติมันเห็นแบบเห็นตรงเอวได้อะไรเงี้ย
Ally has been slain.
โอ้ย
Shut down.
แม่งฮิวอะไรอย่างเยอะเลย
Rampage. Double kill.
เฮียลิงแม่งโคตรแบก
An enemy has been slain.
ผมว่าเมื่อกี้ตีมันทีเดียวตายแล้วนะ
Turret plating will fall soon.
แต่ผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมเพิ่งตายไปเมใจมันหาย อุ้ยเออเฮือ ที่หาหัวใจเราจะได้พบกันไหมตีไม่ถึงแจ็คนี่ใครตายไปเพื่อนร้านรถถังช็อตนั้นได้นี่ผมได้ของอย่างอื่นนะเนี่ยอะไรอะจัดซับสไครโอ้ขอบคุณครับ
Dominating.
โอ้โหไอ้เหี้ยลืมไปเลยว่ามันมี อาร์ ไอ้นั่นเกลียดไอ้หมอนี่มากเดี๋ยวปล่อยไวรัสเราเดี๋ยวอย่างเดียวตัวมันแบบตัวมันชนะตัวมันชนะ zoe ตรงที่แบบมันเรียกเพื่อนมากระทืบได้แหละ zoe มันแบบแพ้พวกป่าหลุมกูเยอะไอ้เหี้ยดาวกูไปแล้วรู้อีกทีคือแบบมีรูปนั่นแล้วอ่ะโหมันกดเค้น
An enemy has been slain.
มึงทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์หยุดเดี๋ยวนี้
An ally has been slain.
อืม
Shut down. You have slain an enemy.
อยู่เข้ามาเร็ว
You have slain an enemy.
แมวคิวเข้ามากูบอกไปเองก็ได้
Your turret has been destroyed.
เอานะครับตีป้อมกัน
Your team has destroyed a turret. Shut down.
พอดิตี้ผมยาวแล้วหน้าเล็กลงมากอุ๊ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแจ็คส้นตีนนี่ตีตอนกูพับจอ ไอไอพับจอ ไอพับจอ มันรู้เรื่องไหม ไอ้เหี้ยมันรู้เรื่องด้วยสัตว์มาเด็กดีออกมา เออมันรู้เรื่อง เดี๋ยวนี้สบายๆปะ เดี๋ยวจะถามอีกประเทศอะไรไม่มันไม่เหมือนคนไทยเลย ดูชื่อมันก็ไม่ใช่คนไทยปะ
You have slain an enemy.
ออกไป เหี้ยเสียแฟด เฮ้ยผมลืมอัปเกรดรองเท้า
Shut down.
เอื้อ ไปเรื่อยๆ
Light divine.
ห้าหลบหมดไอ้เหี้ย
Killing spree.
ตัวละคิว ตัวอะไรอยู่กลางน้ำครับมันชื่ออัตอัตคารฮะ มีสองร่างอัตคาร เมื่อกี้ไม่ถึงไอ้เหี้ยผม อาไปผิดจุด
Rampage. Ally has been slain.
ที่แอร์กูตายเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
Unstoppable.
เหมือนมันจะบังให้แล้วก็ไม่บังอ่ะ เย้ใครได้รองเท้ามานี่คือแบบแม่งอย่างเก่ง เบาจ้ะ ไม่ตายอ่ะปกติต้องตายแล้วเนี่ยโหเบาเบา อืม โอ้ย เล่นโป๊กชิวๆเกมนี้ฝั่งมันแบบไม่ได้มีตัวจับ อุ๊ยเอ้า ไปเลยล่างผมว่ามันน่าเดาออกว่าผมจะนั่น แปดออกเลย
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
ไม่ยอมกด E ไอ้เหี้ย
Dominating. Your team has destroyed an inhibitor. Legendary. An enemy has been slain.
นี่แน่เอาเหี้ยไม่ตาย
Ace.
ใส่แบบทำแบบโกโก้
Has destroyed a turret.
อยากเล่นกับพี่ต้องทำยังไงครับเล่นได้ชวนผมเล่นแอดผมมาดิ แล้วก็เผื่อวันไหนเห็นผมว่างๆก็ลองชวนดู <laughs> แต่ไม่บอกนะว่าวันไหน แบบก็ลองชวนชวนดูแบบบางทีแบบมีคนชวนมาตอนที่ผมออนไว้ก็เล่นนะ ตอนที่ผมไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรอะครับ